มามาดึงนี่ออก
พี่ห้ามบอกพี่หญิงนะ
ครับ ไหนลองดึงดึงไอ้นี่นะครับ ดึงตะขอ
ทำไมอ่ะพี่จะมาช่วยดึงอะไร
ใช่ใช่พี่จะให้ดึง ดึงตะขอดึงออกมาได้ไหมครับ ลองใช้กำลังดึงนะ อ่า ดึงออกมาได้ไหมครับ โอเคโอเค มันติด มันติดเพราะว่าเราไม่ได้ปลดสลักตรงนี้ นี่สลักเรามองเห็นสลักข้างในไหม
เออเห็น
อ่าเราต้องดึงสลักตัวนี้ขึ้นนี่นะครับ ก้มดูนะผลักตัวนี้ขึ้น ปึ๊บอ่า เสร็จแล้วเราก็ดึงออกมา ไปไปหาที่เกาะต้นไม้เลย ตรงไหนก็ได้ ครับ โอ้มัดทะแมงมาก พี่ไม่รู้ว่ามันยาวกี่เมตรนะตัวนี้
ไปลากไปน้องลากไป
หาที่เกาะหาที่เกาะ
เออ
สุดยอดมากเลย สมกับเป็นครูฝึกแรมซี่อ่ะ สุดหรือยัง เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องขับพี่ เออ อ่า ตรงนี้น่าจะได้ ครับผมหาที่คล้อง เราก็วิธีคล้องนะ ให้อ้อมสลิงอย่างนี้นะ
อ่า
อ่า เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับอ่าถือกล้องหน่อย ออกอ้อมต้นไม้อย่างนี้นะ แล้วก็ทำแบบนี้
อ่า
แบบนี้นะครับ ดึง อันนี้เรียกว่าดึงเช็คนะ โอเค
เฮ้ยช่างต้นเขาเขาต้องไปปลดเบรกมือกับปลดได้ไงบ้าง
โอเค อันนี้ อันนี้ทดสอบจากของจริงนะครับ ไม่มีคนขับ แล้วก็ ติดลมด้วยครับ ครึ่งล้อก็ฟรีแล้วนะครับ เอาตัวเองไม่ขึ้น เราต้อง ล็อกสลักคืนก่อน นี่ครับสลักตัวนี้นะครับ เราปิดคืนนะครับ เปิดระบบครับ แล้วเราก็กดปุ่มครับ กดไปเลย โอเค ครับ เสร็จแล้วครับ ป้องกันแบตหมดเราสตาร์ทเครื่องไว้ด้วยนะครับ
เฮ้ยอ้อนอ้อนผีหลอกอ้อน
โอเค โอเคแล้วครับ ดึงขึ้นนะครับ
อ้อนผีหลอก
อันนี้แรงดึงของลอกกำลังห้าตันนะครับ ดูใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ใช้งานได้จริงนะครับผม ผลงานจาก ทีมช่างนะครับ เยี่ยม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 